สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะคุยเรื่องของสถานการณ์การค้าขายงาช้างในประเทศไทยครับไปดูกันว่าปัญหาเรื่องของงาช้างนั้นใหญ่โตแค่ไหนทำไมในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงมีข่าวถึงขนาดว่ามีข้อเสนอที่จะยุติการค้าขายงาช้างในประเทศไทยรวมถึงผมจะเดินทางไปที่แหล่งค้าขายงาช้างอันดับหนึ่งของประเทศครับแหล่งที่ใหญ่ที่สุดไปฟังเหตุผลของบรรดาผู้ค้าขายงาช้างกันบ้างครับว่าพวกเขานั้นมีเหตุผลสนับสนุนในการค้าขายงาช้างอย่างไรในเปิดหน้าคุยตอนนี้ครับ สถานการณ์ในภาพรวมประเทศไทยมีการลักลอบนำเข้างาช้างแอฟริกาเป็นอันดับ2ของโลกรองจากจีนเท่านั้นครับตัวเลขการนำเข้างาช้างในไทยช่วงปี 2552 ถึง 2555 สูงถึง 11 ตัน และคาดกันว่าในปี 2556 ประเทศไทยจะนำเข้างาช้างเป็นอันดับ2ของโลกรองจากประเทศจีนงาช้างที่นำเข้ามาส่วนหนึ่งถูกจับได้แต่ไม่น้อยที่เล็ดลอดเข้าสู่ตลาดซื้อขาย
สถานการณ์ตอนนี้มันรุนแรงถึงขั้นวิกฤต เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากการมอนิเตอร์ของเราเนี่ยต่อปีหนึ่งเนี่ยมีช้างตายไม่ต่ำกว่า10,000ตัว ถ้าเฉลี่ยเป็นต่อวันนี่ก็ไม่ต่ำกว่า20 27 ตัวเลยทีเดียว แล้วยิ่งพอถ้าจำแนกเป็นประเทศเนี่ยอย่างในแทนซาเนียตอนนี้มีจำนวนช้างตายถึง 67 ตัวต่อวัน
อืม
ในวันวันหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมี หลายๆคนอาจจะบอกว่าประชากรช้างยังมีเยอะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าการ rate ของการตายการถูกฆ่าเพื่อเอางายังคงอยู่แบบนี้ แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันไม่มีการกระทำหรือความพยายามร่วมกันของทุกภาคส่วนที่จะหยุดปัญหานี้เนี่ย ก็การสูญพันธุ์ของช้างนี่ก็เกิดขึ้นแน่นอน ไม่ต้องรอใน generation หน้า
อืมครับ บางคนอาจจะบอกว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นในแอฟริกาแล้วประเทศไทยเกี่ยวข้องยังไงครับกับสถานการณ์ที่แย่ตรงนี้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากก็ขออนุญาตชี้แจงกับ ผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมที่เป็นคนไทยทั่วประเทศนะคะ คือหลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าช้างแอฟริกาตายแล้วประเทศไทยไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลย แต่อย่าลืมว่าที่ช้างแอฟริกาที่ถูกฆ่าตายนี่คือถูกฆ่าเพื่อเอางา แล้วเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีความต้องการในเรื่องงาช้าง ผลิตภัณฑ์จากงาช้างไม่ว่าในรูปแบบอะไรก็ตามเนี่ย ก็เมื่อความพยายามของรัฐบาลประเทศต้นทางเนี่ย เข้มงวดขึ้น การล่าเป็นไปได้ยากขึ้น คราวนี้เนี่ย เขาก็จะมาล่าเอาจากช้างไทย แล้วก็จากที่ท่านหลาย
อืม
ๆ ท่านอาจจะเคยได้เห็นในตามข่าวพลายจันทร์แล้วก็มีข่าวที่ช้างถูกฆ่าตายในแก่งกระจานแม้กระทั่งอุทยานแห่งชาติของเราเองเรายังไม่สามารถป้องกันได้100% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลับมาสู่
อืม
ข้อมูลพื้นฐานที่ว่าตราบใดที่ยังมีความต้องการการใช้งาช้าง ซึ่งไม่จำเป็นเนี่ยยังมีอยู่เนี่ยมันก็ ความเสี่ยงนั้นก็จะเกิดขึ้นกับช้างในทุกที่รวมถึงช้างในประเทศไทยด้วย
ส่วนหนึ่งก็คือคนที่แกะสลักแล้วก็ทำการค้าขายเกี่ยวกับงาช้างถ้าเกิดเขาบอกว่ามันก็เป็นอาชีพดั้งเดิมของเขามาแต่ไหนแต่ไรเนี่ยจะอธิบายเขายังไงครับว่าเขาควรจะหยุดนะครับ
ค่ะ คืออย่างตรงนี้เนี่ย จากที่เราเคยได้มีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปลงพื้นที่แล้วก็ไปคุยกับช่างแกะสลักหลายๆท่านมาเนี่ยคือความฝีมือของเขาเนี่ยเรายังเคารพแล้วเราก็ยังชื่นชมฝีมือของช่างไทยซึ่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้เนี่ยนะคะเพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัว material แล้วก็ตัวงานจ้างคือถ้าสมมติว่างานจ้างมาเป็นงาช้างคือเขาก็แกะสลักงาช้างแต่ว่าในกรณีที่ว่าไม่มีงาช้างเป็นกระดูกสัตว์หรือเป็นสินค้าชนิดอื่นเป็นไม้หรือเป็นชนิดอื่นฝีมือนั้นยังคงอยู่แล้วเขาก็ยังสามารถแกะสลักได้มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขามากขนาดนั้นตราบใดที่ว่าฝีมือเขายังอยู่แล้วก็ยังมีดีมานด์ยังมีความต้องการในการในเชิงผลงานที่เป็นการแกะสลักอยู่อะค่ะ
สถานการณ์การล่าช้างในทวีปแอฟริกามี 3 ประเทศที่มีการล่าช้างป่าแอฟริกาสูงที่สุดครับได้แก่แทนซาเนีย เคนยา และแคเมรูนจำนวนช้างที่ถูกฆ่าก็มีมากจนน่าเป็นห่วง ในปี 2554 ช้างกว่า 2,500 ตัวถูกสังหาร การสังหารช้างครั้งใหญ่ที่สุดเมื่อปีที่แล้วเกิดขึ้นในประเทศแคเมรูนซึ่งฆ่าชีวิตช้างป่าไปกว่า 300 ตัว และล่าสุดมีรายงานว่ามีการล่าช้างป่ากว่า 67 ตัว ที่ประเทศแทนซาเนียเมื่อต้นปี 2556 หรือว่าเมื่อสักเดือนที่แล้วเท่านั้นเองครับ ซึ่งงาของช้างเหล่านี้ไม่น้อยส่งมาที่ประเทศไทยครับ ส่วนสถานการณ์ในประเทศไทยเรายังคงเห็นการค้าขายเครื่องประดับที่ทำจากงาช้างได้อยู่ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดจตุจักรร้านพระเครื่องหลายแห่งหรือแม้กระทั่งในโรงแรมชื่อดังซึ่งหนึ่งในพื้นที่ที่มีการค้าขายเครื่องประดับที่ทำจากงาช้างมากที่สุดคืออำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์โดยเมื่อปี 2551 มีการเก็บสถิติว่าจำนวนวางขายสูงกว่า 7,600 ชิ้นจากร้านค้าเพียงแค่ 8 ร้านส่วนในกรุงเทพมหานครมีจำนวนวางขายสูงกว่า 12,000 ชิ้นจากร้านค้าทั้งหมด 151 ร้านและแม้ว่าจำนวนการซื้อขายยอดขายและจำนวนร้านค้าเครื่องประดับที่ทำจากงาช้างจะอยู่ในช่วงขาลงแต่ธุรกิจการค้าขายงาช้างก็ยังสะพัดอยู่มาก
ความคิดเห็นผมว่าที่ว่าอนุรักษ์อยู่เนี่ย การฆ่าช้างเนี่ยมันก็เลยดูโหด เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากช่วยเหลือช้างกันจริงๆเนี่ย ช่วยตัดให้มันสั้นลงหน่อยนึง
อืม
ความเป็นอยู่ของช้างมันก็จะได้สะดวกสบาย
อืม
สมบูรณ์ช้างก็จะอายุยืนไปได้อีก
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปฆ่าช้าง ใช้ยาสลบที่ ว่าสำรวจว่าช้างตัวนี้จะไปไหนไปไหนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ไหนๆยิงยาสลบแล้วคุณก็ตัดงา
อืม
ตัดไม่ต้องช้างไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่มีการเจ็บการปวดแต่อย่าให้ใกล้งวง ถ้าใกล้งวงเข้าไปมันจะถึงเนื้อแล้วมันจะเสียวแล้วก็เน่า
อืม อืม
ตัดครึ่งเดียวครึ่งเดียวครึ่งเดียว
นั่นคือใจที่ลุงปรารถนาควรเป็นแบบนั้น
ไม่ต้องฆ่าช้างช้างก็ไม่ตายด้วย
อืม
และช้างก็จะอายุยืนกว่าเก่าอีกใช่ไหมนั่นแหละ
อืม อืม อืม
คือเรา หมดห่วง
อืม
แล้วคุณจะทำยังไงก็ได้ที่เอานั่นมาขายคุณจะพัฒนาประเทศใครก็ได้
อืม อืม
เห็นไหม
ทีนี้เนี่ยเวลา
อันนี้
พวกล่าช้างเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ทำแบบมีสติไงเวลามันจะทำมันก็ต้องทำให้ได้บางทีมันก็ฆ่าเลยอย่างเงี้ยลุง
ผมก็ต้องถามถ้าปล่อยอย่างนั้นน่ะ มันน่าจะมีที่การฆ่าเลยอันนี้เราพูด ที่ว่า เหตุผลนะไม่ใช่ว่าให้นั่นนะ
อืม
คือถ้าไปห้าม มันก็ลักลอบ
อืม
ถ้าเราไม่ได้ห้าม ใครทำก็ได้รัฐบาลไหนก็ได้ คุณทำมา เพื่อรักษาชีวิตของช้าง
อืม
ถ้าถามมาคุณก็ประมูลก็ได้
อืม
แล้วก็มีหมายเลขเข้ามาว่าเนี่ย ปีนั้นเดือนนั้น ประเทศนั้นขายให้ประเทศนี้มาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ใช่ผมว่าดูแล้วมันไม่ใช่อย่างตรงนี้ นะ
อืม
ที่กีดกันการค้ากันเนี่ยผมว่าไม่ใช่ตรงนี้
ครับ
มันคงมีอะไรระดับของเขา
อืมอืม
เนาะ ถ้าคิดจะทำอย่างเงี้ยมันทำง่ายจะตาย
มาถึงเรื่องผลกระทบต่อตัวช้างบ้างครับ หลายคนเข้าใจว่างาช้างที่นำมาทำเป็นเครื่องประดับได้มาจากการเลื่อยส่วนของงาออก ซึ่งไม่เป็นการทำร้ายช้าง ช้างไม่เจ็บและไม่ได้รับผลกระทบ แต่ความจริงคือเหล่าผู้ล่างาย่อมต้องการงาที่ยาวที่สุดครับ ผลก็คือการตัดงาให้ติดโคนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งมักจะตัดโพรงงาส่วนที่มีเส้นประสาท และมักจะทำให้เกิดการติดเชื้อและลามขึ้นตา ทำให้น้ำตาไหลตลอดเวลาได้ในที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าช้างก็ได้รับผลกระทบ เพราะว่าสมดุลในการใช้ชีวิตของช้างก็จะเสียไปครับ การที่เขาถูกตัดงาเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำมันก็งามันอาจจะคล้ายๆกับเล็บหรือเปล่า
ใช่
เล็บไม่มีก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของชีวิตขนาดนั้นหรือเปล่า
คืออันนี้เนี่ยเป็นจุดใหญ่ที่หลายๆคนเข้าใจผิดกันอย่างมากตามจริงก็รวมถึงตัวดิฉันเองก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่นี่เนี่ยเราก็นึกว่าก่อนที่จะเข้ามาทำโปรเจกต์นี้เราเข้าใจว่า งาส่วนใหญ่ที่เราเห็นเป็นสร้อยเป็น ที่ทำเป็นพระเครื่องหรืออะไรเงี้ยเข้าใจว่า มาจากส่วนหนึ่งของงาที่อาจจะเหมือนคล้ายๆตัดเล็มออกหรือว่าแตกออกแล้วเอามาทำแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยคือหลายๆท่านอาจจะได้เห็นว่าถ้าเดินจตุจักรหรือตามหลายๆที่เนี่ยคือสินค้าที่อยู่ตามท้องตลาดมันมากมายเกินกว่าจะเอามาจากงาที่บางส่วนของงาช้างหรือว่างาที่แตกออกโดยธรรมชาติหรือหลุดโดยธรรมชาติเมื่อช้างล้มหรือช้างตายแต่ในความเป็นจริงคือว่าพอเมื่อมีความต้องการมากขึ้นคนต้องการสินค้าจากผลิตภัณฑ์จากงาช้างมากขึ้นเนี่ย
อืม
เขาพ่อค้าเหล่านี้เนี่ยก็มันก็เหมือนเป็นวงจรของ สิ่งผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในลูปเดียวกันก็คือว่าเขาก็จะเอามาจากทุกที่ที่หาได้
อืม
แล้วหนึ่งในวิธีนั้นก็คือว่าพอความต้องการมันเยอะเนี่ยจะมารอช้างตายเนี่ยช้างตัวหนึ่งอายุ 70-80 ปีรอช้างตายมันไม่ทันขายสิ่งที่เขาทำก็คือ
อืม
ถ้าสมมติเป็นวิธีการแบบว่าไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนยิงยาสลบแล้วก็ลอบตัดงา แต่ทีนี้เนี่ยการลอบตัดงาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าตัดแบบบางส่วนแบบน่ารักน่ารักเล็มปลายออกเหมือนที่ทุกคนเข้าใจเหมือนเราเล็มผมหรืออะไรมันไม่ใช่แบบนั้น แต่คือว่าความที่เขาต้องการงาให้ยาวที่สุดเพื่อที่จะขายได้มากที่สุดเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือว่าตัดงาค่อนข้างสูง พอสูงปั๊บเนี่ยคือ โดยธรรมชาติของงาช้างนี่คือ2ส่วน3เนี่ยอยู่ข้างนอกตามที่เราเห็นกัน แต่จะมีอีกหนึ่งส่วนที่อยู่ข้างใน ซึ่งในหนึ่งส่วนนั้นเนี่ยจะเป็นโพรงโดยประกอบด้วยเส้นที่เป็นเส้นประสาท แล้วก็เชื่อมถึงตาด้วย เพราะฉะนั้นพอเมื่อเขาตัดสูงเนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสให้เหมือนเป็นการคล้ายๆเปิดโพรงออก แล้วก็เปิดโอกาสเชื้อโรคต่างๆ เข้าไป สิ่งที่เราพบจากการที่คุยจากสัตวแพทย์ต่างๆเนี่ยคือว่าพอเมื่อถูกตัดงาแล้วตัดสูงสูงเกินจากที่สามารถตัดได้เนี่ยพอมันไปกระทบกับคล้ายๆเปิดปลายโพรงประสาทของงาช้างเนี่ยมันก็เลยเกิดภาวะติดเชื้อ แล้วคือหลาย ๆ ครั้งที่ถ้าสมมติว่า สัตวแพทย์ไม่สามารถรักษาได้ทันท่วงทีหรือรักษาไม่ถูกวิธีเนี่ยการติดเชื้อนั้นมันก็จะลามขึ้นถึงตา คราวนี้ก็คือก็จากที่เราเห็นก็คือช้างยืนร้องไห้ ก็เป็นภาพที่ไม่ควรเกิดขึ้น กับสัตว์ที่เราถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของเราอะนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะคิดว่าเออก็แค่ยิงยาสลบ แล้วก็ช้างโดนตัดงาเดี๋ยวรักษาก็คงหายมั้ง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกกรณีที่จะหาย แล้วก็ประกอบกับว่าช้างก็จะเรียกว่าเสียศูนย์ก็ได้ลองนึกง่าย ๆ ว่าจากปกติคุณมีงาสองข้าง คุณหายไปข้างเหมือนคุณมีแขนสองแขนแล้วหายไปข้างหนึ่งอ่ะมันก็ค่อนข้างจะเสียศูนย์จะทำให้เขาผิดธรรมชาติในการดำรงชีวิตของเขา แล้วก็ตามปกติแล้วเนี่ยงาช้างเนี่ยมีไว้สำหรับบางตัวมีไว้ป้องกันตัวในการที่เหมือนอยู่ในการเป็นฝูง บางตัวมีไว้คุ้ยเขี่ยหน้าดินในการหาอาหารในการแทงเปลือกไม้อะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ธรรมชาติในการดำรงชีวิตเขาเปลี่ยนไป แล้วก็กรณีที่ฆ่าช้างตายโดยใช้ยาสลบเนี่ยนะคะ ก็จะมีผลในเชิงอายุขัยของช้างทำให้ช้างอายุสั้นลง เพราะแน่นอนว่าผู้ร้ายเนี่ยคงไม่ใช้ยาสลบแบบในระดับที่เป็นในระดับที่น้อยที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ เพราะว่าคนที่ใช้ก็คงไม่ใช่สัตวแพทย์แน่นอน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกต อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นอกจากยิงยาสลบแล้วให้ช้างตายเนี่ยคือพอเมื่อความต้องการผลิตภัณฑ์จากงาช้างมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มามัวยิงยาสลบตัดงาทีละอันทีละอันมันไม่ทันกิน มันไม่ทัน process พวกนั้นก็คือเขาก็จะวิธีการก็คือยิงให้ล้มไปเลย แต่ทีนี้เนี่ย สถานการณ์ที่เกิดที่แอฟริกาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยิงให้ล้ม เพราะว่าเนื่องด้วยประชากรลักษณะการอยู่ของกลุ่มช้างที่เป็นช้างป่าแอฟริกาในพื้นที่เปิดโล่ง แล้วก็มันสามารถเข้าถึงได้ง่ายในลักษณะที่คือจากที่แคเมรูนอย่างตัวอย่างที่แคเมรูนเนี่ยก็คือว่ามาเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นกลุ่มอาชญากรมาเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็กราดยิง แล้วก็ช้างตายทีเดียวไม่ต่ำกว่า 300 ตัว ทั่วไปหมดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คือที่เขาเอางาช้างไปเนี่ยคือไม่ได้เอาไปแบบ คือไม่ใช่แค่เอาทีละตัว 2 ตัวแต่คราวนี้กราดยิงทั้งหมด แล้วก็เลื่อยลักษณะการได้มาเนี่ยก็คือเลื่อยเปิดหน้าช้าง เพื่อที่จะไม่ให้กระทบต่องาในส่วนใดเลย คือเปิดทั้งหน้าตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็ถอดงาไปทั้งโคนจนถึงโคนทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่อยากจะแชร์กับท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ฟังที่รับชมอยู่เนี่ยนะคะว่าคือสินค้าที่เป็นงาช้างที่ท่านอาจจะคิดว่าสวยที่ประดับบารมีทุกหลาย ๆ อย่างเนี่ยปัจจุบันนี้มันไม่ได้ได้มาจากช้างล้มคือช้างตายเองตามธรรมชาติอย่างที่ทุกท่านเข้าใจอีกแล้ว
อืม
แล้วก็ อันนี้ก็อาจจะต้องมันก็ค่อนข้างชัดเจนมันเป็นเหตุเป็นผลของมันโดยชัดเจนว่า ถ้าคุณคิดว่าสินค้าเหล่านี้ประดับบารมี ถ้าคุณคิดว่าสินค้าเหล่านี้สามารถปกป้องคุณได้จากภยันตรายหรือความเชื่อต่างๆใดๆเนี่ย ถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อสินค้าเหล่านี้มาจากการฆ่าชีวิตช้างเป็นร้อยๆเป็นพันๆตัวในแอฟริกาและรวมถึงช้างในประเทศไทยเองที่เรายังไม่สามารถระบุได้ว่า
อืม
ตอนนี้งามันไปอยู่ที่ไหนแล้ว
อืมฮะ
การล่าช้างเพื่อเอางาในแอฟริกาเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนองค์กลุ่มก่อการร้ายก็คือกลุ่มของโจเซฟโคนีค่ะ Lord Resistance Army ที่ใช้ทหารเด็ก
อืม อืม
อันนี้เนี่ยก็คือแล้วก็จากรายงานเนี่ยเราก็พบว่าคือกลุ่มวิธีที่เขาเอาไปใช้เนี่ยคือว่าเอางาช้างไปแลกกับอาวุธ
อืม
ก็คือเหมือนมันก็จะกลับเข้าวงจรที่เป็นการค้าอาวุธวงจรสงครามกลางเมืองอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจในบ้านเมืองรู้สึกว่าประเด็นนี้เป็นแค่ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นแค่ประเด็นเรื่อง conservation เรื่องงานอนุรักษ์ก็อันนี้เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าประเด็นนี้กระทบต่อความมั่นคงระหว่างประเทศและความมั่นคงของชาติแน่นอน เพราะว่า
อืม
ไม่ใช่แค่ว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย แต่ว่าการลักลอบนำเข้าต่างๆเนี่ยก็แสดงถึงว่า ความเข้มงวดและการควบคุมในเชิง border ของเราเนี่ยก็ยังต้องการความเข้มแข็งมากกว่านี้
อืมครับ นอกจากตัวช้างโดยตรงแล้วการค้าขายงาช้างที่ยังเป็นอยู่ทุกวันนี้ยังมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอื่นๆด้วย โดยในอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าไซเตสส่งสัญญาณให้ประเทศไทยเอาจริงเอาจังกับสถานการณ์การค้างาช้างมาโดยตลอดและในการประชุมไซเตสช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยเรื่องของงาช้างก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอย่างแน่นอน
ตามเงื่อนไขของอนุสัญญาไซเตสเนี่ยก็คือว่า แต่ละประเทศมีพันธกรณีที่พึงจะต้องปฏิบัติตาม ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีตลาดค้างาช้างภายในประเทศ
ครับ
แล้วก็ พันธสัญญาที่เราต้องทำเนี่ยก็คือว่าต้องมีกฎหมายที่เข้มงวดเพียงพอที่จะสามารถควบคุมการค้างาช้างภายในประเทศได้ แต่ในขณะนี้เนี่ยเรายังไม่มีเนื่องจากคือส่วนหนึ่งเราก็ยังอนุญาตให้งาช้างที่ได้จากงาช้างเลี้ยงเนี่ย สามารถซื้อขายได้อยู่ แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันออกมาปะปน แล้วมีการลักลอบนำเข้างาช้างจากแอฟริกามาปะปนกับงาช้างที่ถูกกฎหมายในตลาด อันนี้คือเป็นสิ่งที่ประเทศไทยสัญญาว่าจะมีการแก้กฎหมายแต่ยังไม่ได้แก้มาร่วม 10 ปีแล้ว คราวนี้เนี่ยแน่นอนว่าสปอตไลท์เนี่ยจ้องอยู่ที่ประเทศไทยแน่นอน ไม่ใช่แค่เป็นเพราะว่าเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าเป็นเพราะว่าคำมั่นสัญญาที่เราเคยให้ไว้ในการ report ต่อ CITES Secretariat นะคะ แล้วก็มาตรการอีกหนึ่งอันก็คือว่า ถ้าประเทศไหนที่ไม่ทำตามไม่ปฏิบัติตามพันธสัญญาที่ให้ไว้เนี่ยก็จะมีการลงโทษ การลงโทษอันนั้นนี่ก็คือว่าการ
อืม
sanction คือการคว่ำบาตรในเชิงการค้า
อืม
แล้วก็จะเป็นลักษณะที่ว่า คว่ำบาตรในสินค้า หรือว่าพืชป่าสัตว์ป่าที่อยู่ในภายใต้อนุสัญญานี้ที่เราขึ้นทะเบียนเอาไว้เนี่ยค่ะ ก็หลักๆเลยก็จะมีผลิตภัณฑ์จาก กล้วยไม้เป็นกล้วยไม้ทั้งหลายที่นำเข้าส่งออก
อืม
แล้วก็มี ในส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์จากจระเข้ไม่ว่าจะหนังหรือเนื้อต่างๆ ซึ่งมูลค่าหลายเป็นหลักร้อยล้าน แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเคยโดน sanction มาแล้วครั้งหนึ่งปี 2003 2534 ตอนนั้นเป็นกรณีเรื่องเสือที่เราไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงของอนุสัญญาได้เต็มที่
อืม
ก็เลยทำให้ โดน sanction ไป 1 ปี เสียหายไปหลายพันล้าน
อืม
แล้วก็คราวนี้เนี่ยด้วยความที่มูลค่าตลาดมันก็เพิ่มขึ้น การส่งออกการนำเข้าของเรามันก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นความเสียหายคราวนี้ถ้าเราโดน sanction อีกเนี่ย ไม่มีทางต่ำกว่าพันล้านแน่นอนต้องมากกว่านั้น
ตอนนี้เนี่ย ก็จะมีคนที่เริ่มได้รับ ข้อมูลชุดนี้ก็เริ่มอยากที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะอยากมีส่วนร่วมกับแคมเปญของเราใช่ไหมคะ
ใช่อยากมีส่วนร่วม ทำอะไรได้บ้างเอาจากคนทั่วไปก่อนนะครับ
จากคนทั่วไปเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เราก็ตอนนี้เรามีการเปิดให้ร่วมกันลงชื่อร่วมรณรงค์นะคะ เพื่อหยุดการค้างาช้าง
อืม
ก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของเราเลย www.wwf.or.th/killthetrade นะคะ
อืม อืม
หรือว่าจะเข้ามาที่ Facebook ของเราก็ได้ search WWF Thailand นะคะ อันนั้นคือเป็นส่วนแรก อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องขอความร่วมมือใช้คำว่าขอความร่วมมือแล้วกัน หลังจากที่ทุกท่านทราบข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ยขอความร่วมมือว่าแชร์
อืม
บอกกล่าวคนรอบข้าง ถ้าเอาให้ง่ายที่สุด one click Facebook แชร์ข้อมูลจาก Facebook ของเราไป บอกกล่าวคนรอบข้างว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้ว แล้วเราต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ใช่แค่จากรัฐบาลอย่างเดียว คือจากรัฐบาลว่ายากแล้ว แต่ว่า พลังมวลชน พลังจากสาธารณชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนคิดว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งแรงที่จะร่วมกัน ปกป้องช้างไทยของเราเอง แล้วก็คืออย่าลืมว่าช้างไทยเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรา
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยประชากรเหลือประมาณถ้าเป็นช้างป่าอย่างนี้ก็ประมาณไม่ถึงประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ตัว แล้วก็ช้างป่านี้ก็ถือว่าเป็นสมบัติของชาติของเราทุกคนประชากร 67 ล้านคนเนี่ยเป็นเจ้าของในช้างฝูงนี้ทั้งนั้น
อืม
ใช้เงินภาษีประชาชนในการดูแลมัน เพราะฉะนั้นอย่าให้มันจะต้องมาเสี่ยงกับภาวะอะไรที่ไม่จำเป็นในฐานะที่เราเนี่ยสามารถช่วยได้สามารถช่วยเหลือกันได้ แล้วก็ลงมือลงแรงกันได้
คนทั่วไปที่เวลาไปเห็นร้านค้าขายพวกงาช้างอะไรพวกนี้
ค่ะ อันนี้
ต้องบอกให้เขาหยุดเลยไหมครับว่ายังไงฮะ
นี่ดีมากเลยถ้าสมมติว่าไม่ว่าท่านใดก็ตามพบเห็นรบกวนถ่ายรูปเป็น snapshot จากโทรศัพท์หรือจากกล้องมือถือก็ได้ค่ะก็คือว่าถ่ายมาเลยแล้วส่งมาที่ WWF ส่งมาที่ Facebook ของเราได้เลย
อืม
เราจะได้เหมือนเป็นช่วยกันเป็นหูเป็นตาอีกแรงหนึ่งว่าเนี่ยตอนนี้